เมื่อวานเนี่ยฝนตกแรงๆเลยเท่านั้นนะ โชคชัยชาแนล ฝนตกแรงเลย
ฝนตกแห้งที่ครับ
เออพระเข้าได้สลาวเนาะ <laughs> นั่นละ ใครอยากเห็นหน้าหลวงปู่ถมดินก็เพิ่มเพื่อนเข้าไปเลยนะไลน์นะ มีคนโทรมาหลวงปู่อยู่ไหนนะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเพิ่มเพื่อนเข้าไปเลยเนี่ย
ก็จะเจอหน้าทันที
เจอหน้าทันที
เอาหน้าออกเลยมันบ่ครับ
หน้าออกเลย เปิดหน้าเลย
รูปโปรไฟล์ปูแม่นบ่
แม่นละ ตัวจริงเสียงจริงเลย 0814017656 เพิ่มไลน์เข้าไปเลย
ปู่ขออนุญาต22มันหยังครับ
โอ้ปากกาแดง
ปากการ่วมเหรอครับ
เออมันหล่นไปเมื่อกี้นี่เด้อ มันหล่นไปไปไงไปนี่ หล่นไปไงไปนี่
หล่นลงไป ไปเจอ67ด้วยใช่ไหมครับ
เออทำไมไม่มาอยู่ตรงนี้บนนี้ แต่ว่าตาพระขาวเขามาบอกตรงนี้ บอกสี่ล่าง
บอกสี่
เออเขาบอกทั้งสองตัวดิ เขาบอกสองตัวแต่ว่าหลวงปู่
บอกสี่ล่างห้ามาบนใช่ไหมปู่
ห้ามาบน
สี่ล่างห้าบน
งวดนี้ก็สั่งกาแฟกินคอยเหมือนเดิมละ
สั่งกาแฟกินรอเลยใช่ไหมครับ
ก็จดอันปากกาหล่นให้เขาหน่อยนะ
ครับ
พศ
ปากกาหล่น
ปากกาหล่นใส่ตัวเนี่ยนะใกล้ๆเนี่ยนะทำไมมันหล่นใส่
2267
พศนะใส่เขียนใส่ข้างพศละ
พศผมเขียนไว้บนมันต้องมาขึ้นข้างบนเนี่ย
อันนี้ช่องอะไรก่อนเนี่ยนะ
ส พาโชคครับ
ไม่เนี่ยนะ
มนตการค่ะ
มนตการไม่ชวนหลวงพ่อคุยสักทีหลวงพ่อก็ไม่รู้
ส พาโชค ส พาโชคคนเดิมครับ
ส พาโชค FC ทั่วโลกถ้าเกิดติดตามอันหลวงปู่ถมดินอยู่เนี่ยนะติดตามส พาโชคให้หน่อยเด้อ
ครับสาธุสาธุ
เดี๋ยวนี้เรตติ้งยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยปู่ ถ้าเจอปู่ถมดินต้องขึ้น
ตอนนี้ต้องติดตามหากดพิมพ์เข้าไปเลย
ครับ
ส พาโชค
เพราะว่าส พาโชคไปถมดินปู่ เป็นคนแรกเลยครับ กับ
สาธุ
ครับ
กับบุญ
และบัดนี้อัน เศรษฐีเมืองลาวช่วยหลวงปู่มาเยอะได้ตอนอันนั้นนะ เศรษฐีพม่าเขาช่วยมาเยอะได้ตอนนี้ยังไม่มีเศรษฐีเมืองลาว
กับเศรษฐีเมืองลาวยังไม่มี
ยังไม่ช่วยแผ่นหลวงพ่อเลย
ครับผม งวดนี้เดี๋ยวเศรษฐีเมืองลาวก็ต้องมาเนาะครับ
ฝากไปถึงเศรษฐีเมืองลาวเด้อ ที่ดู
ฝากด้วยนะครับ
ช่องหลวง เฮฮาพารวย
ส พาโชค ส พาโชคคนเดิม
ส พาโชค โชคชัยชาแนล
โชคชัยชาแนลครับ
ฝากไปถึงเศรษฐีเมืองลาวด้วย
ทุกช่องนะปู่เนาะ
และก็อันฝากไปถึงอัน โรงงานแมทธิชีตอยู่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยรับปากหลวงพ่อนะว่าช่วย10 แผ่นนะ หรือว่าโทรมาโกหกก็โทรมาบอกด้วยนะว่าโกหกหลวงพ่อเฉยๆ โทรบอกหลวงพ่อด้วย แต่ว่าหลวงพ่อก็บอกญาติโยมเขาไปแล้วล่ะเขาดีใจเด้
ครับผม
ส พาโชคโยมเขาดีใจว่าโอ้เพิ่นใจบุญใจกุศลเนาะทีนี้
ครับผม ครับผม
แต่ว่าแผ่นมันยังมาไม่ถึงเด้อ หรือว่าโทรมา
อยู่
นั่นเฉย
ในระหว่างจัดส่ง
ๆอ่า
กำลังเดินทางปู่กำลังเดินทาง
อยู่ในระหว่างจัดส่งอยู่
หรือว่าจะเอาแผ่นมาให้หลวงพ่อครบก่อนแล้วปัจจัยไปที่หลังก็ได้เด้อ300 กว่าแผ่นนะ
พี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอเลยเด้อครับ แนวทางของปู่ถมดินนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วครับ มาปุ๊บได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอครับ
อืม
ปู่ถมดินตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่ตัวปลอมนะครับ
อ่า
ไม่มีปลอม ของแท้แบรนด์เนม
ถ้าใครอยากเห็นหน้าปู่ถมดิน <laughs> ก็เพิ่มไลน์ดิ
add ไลน์เข้าไปนะปู่เนาะ
add ไลน์เข้าไปเลย
อยากเห็นหน้าปู่ add ไลน์ไปเลยนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดปู่ถ้าได้ไลฟ์สดนี่ที่ได้เห็นหน้าเลยแล้วล่ะเนาะ
ส พาโชค โชคชัยชาแนลจะคุยอะไรกับหลวงปู่ไหม
ถามแตะเลขนี่นะครับเป็นไง
อ่า
เลข เป็นแต่แม่นคืองวดที่มา <coughs> งวดตัวหันบ่ครับ
งวดบางหันบ่ติ
อ่า สั่งกาแฟกินคอยแหล้วเนาะ
ครับคือเก่านะครับเนาะ
อ่า
อันนี้ปูเพิ่นก็ให้5กับ4มาเนาะ
แม่นละ ตาพระขาวเขามาบอกไง
ให้ 5กับ 4มาก่อน
ตาพระขาวเขามาบอกเลยนะ
ครับ
ตาพระขาวให้ตัวไหนปู่
ล่างสี่
ล่าง4
บนห้า
โอ้ล่าง 4บน 5
บน 5
ตาพระขาวเขาบอก
ตาพระขาวบอกนะครับ22เป็นเลข
ปากกาหล่น
ปากกาหล่น ครับปากกาหล่น
ปากกามันหล่นลงไปเนี่ย
หล่นลงไปไปเจอ67
ไม่รู้มันเป็นยังไงบน
อันนี้ ให้โปรดใช้วิจารณญาณเอานะครับ
อ่า
ปู่ถมดินตัวจริงเสียงจริง ครับ งวดที่ผ่านมาให้ 24ออก 42ล่างด้วยนะครับ
24 ล่าง ด้วย
โอ้แม่นนะปูเนาะ
เอาเขา
แม่นมากครับ
ตาพระขาวก็เหมือนกันเนี่ย
งวดนี้ก็ตาพระขาวอีก
ตาพระขาวคนเดิมอีก
ให้ซี่ล่าง
งวด
ให้สีล่าง
หาบน
ห้าบน
ที่ผ่านมาต่องวดปู่ให้2ตัวเดียว
สองตัวเดียว แล้วคนที่เขาช่วยหลวงปู่มารับตังค์กันหมดเลย รับตังค์กันหมดเลยเขาช่วยมา2 แผ่นเขาได้หลายหมื่นเลย
โอ
เขา
้
ถล่มทลาย
ได้หลายหมื่นถล่มทลายเลย แต่ว่าก็มี FC หลายคนโทรมาบอกว่าหลวงพ่อ ซื้อหลวงพ่อไม่พอไปซื้อเจ้าอื่นเจ้าอื่นเสียเงินหมด เลย หลวงพ่อนี่แม่นกว่าเลย24ล่าง แต่งวดนี้ตาพระขาวมันคนเดิมล่ะ
ผู้เก่าละที่ครับ
คนเดิมล่ะ เขามาบอก สี่ล่าง ห้าบน ถ้าเกิดใครมีความพร้อมก็ช่วยหลวงปู่มา ถ้าเกิดใครยังไม่มีความพร้อมก็ไปรอวันที่14 15 ถ้าเกิดเฮฮาพารวยไม่มาบุกบ้านเฮฮาพารวยเหมือนเดิมเลย
ถ้าพร้อมตอนนี้ได้ชุดเต็มเลยใช่ไหม
ได้ชุดเต็มเลย
นะ
ไม่ต้องเป็นมโนเอาเงิน เอาปัจจัยที่เหลือที่ไปมโนน่ะมาช่วยแผ่นหลวงพ่อ
มาช่วยแผ่น
ฟังเด้อพี่น้อง FC นะครับ
ถ้าเกิดใครมีความพร้อมนะ ไม่ต้องไปมโน
ได้ทันที
ได้ทันที
มี FC คอมเมนต์มาว่าแผ่นอะไรครับกระเบื้อง
แผ่นเมทัลชีตแผ่นละ750
กระเบื้องอะไรครับหลังคาเหรอ
หลังคาเมทัลชีต
แผ่นเท่าไหร่ข้าอยากทำบุญค่ะวสัน
แผ่นละ750
โทษเด้อนะครับนั่น
ช่วยหลวงพ่อสัก2 แผ่นหรือ3 แผ่น5 แผ่น
ครับ
ช่วยมาเท่านั้นก็ได้คืนหรอก ส พาโชค
ครับผม
ได้คืนจริงๆนะ
ได้คืนจริงๆครับๆมันเข้าจริง
ได้คืนจริงๆเข้าจริงๆงวดนี้ก็เข้าจริงๆ
ครับ
งวดนี้ก็เข้าจริงๆเนี่ย
โอ้โหงวดนี้ยิ่งน่าสนเนาะปู่ มา5มา4แล้วแถมมีเลขหล่นมาอีกด้วย
ปากกาหล่น
ปากกาหล่นลงมาอีก
ปากกาหล่น
การหล่นลงมามี22กับ67มาโดนพศนะครับมาโดนพศพอดี
โอ้หล่นพอดีเนาะ
ครับ เอางวดนี้นี่ สีแดงจึงครึ่งพี่น้อง
ปริศนาอีกแล้ว22
ปู่ให้ปริศนานะครับ
แต่งวดเมื่อกี้ในคนไม่ถูกกับปู่เยอะนะ เพราะหลวงปู่ให้ตัวหลอกเยอะ
ครับ
สำหรับคนที่เขาช่วยแผ่นมารับตังค์กันหมด
รับเต็มๆเลย
รับเต็มๆกันหมด จากตาพระขาวคนเดิมนั่นละ
ครับผม
มาบอกหลวงปู่สีล่าง ห้าบน ไม่ต้องไปมโนเองว่าตัวไหนตัวไหน เอาเงินที่มโนนะมาช่วยแผ่นหลวงปู่เลย เอาไปหยิบลอตเตอรี่ได้เลย แล้วก็รอรับตังค์ด้วย
ได้เลยรับเลยนะ
ไปจอบคนขายด้วยนะเขาอยู่บ้านไหม
เอาแต่ถ่ายคลิปนี่ละให้ปู่อวยพรให้พี่น้อง FC ท่านนะ
ออกไปปล่อยคลิปปู่ว่างั้น
FC ทั่วโลกที่ช่วยหลวงปู่มานะ บุญกุศลที่ คุณโยมที่ช่วยถมดินไม่ว่าอะไรก็ตาม ท่านทั้งหลาย ที่เวียนว่ายในภพน้อยภพใหญ่ยังเวียนว่ายในภพน้อยภพใหญ่ในขอนี้อานิสงส์ตรงนี้ ขอให้ท่านจงเป็นผู้มีบริวารเป็นสมบัติ มีศักดิ์เป็นสมบัติมียศเป็นสมบัติมีวาสนาเป็นสมบัติ มีแก้วแหวนเงินทองเป็นสมบัติทุกภพทุกชาติเทอ
สาธ
อิทิตังปัตถิตังตุมหัง
ุ
ขิปปะเมวะสมิสตุ สาภิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวา อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏคันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภาวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธ
ปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงประสบความสำเร็จทุกคนทุกคนเถิด
ุ สาธุ